คุณรู้ไหมว่ามีภัยเงียบซ่อนตัวอยู่ในตู้เย็นของคุณ ซึ่งสำหรับคนอายุเกิน หกสิบ ปีจำนวนหลายล้านคน ภัยเงียบนี้สร้างความเสียหายให้สุขภาพ มากกว่าที่พวกเขาเคยคาดคิด หลายคนอาจเดาว่าเป็นน้ำตาล หรือคิดว่าเป็นเนื้อแดง แต่ความจริงมันคือนม ที่คุณกำลังดื่มอยู่ทุกเช้าโดยไม่ทันระวัง โดยเฉพาะนมบางประเภท ที่คนส่วนใหญ่เชื่อมาตลอดว่า ดีต่อร่างกายและบำรุงสุขภาพ แต่ตอนนี้กลับมีงานวิจัยจำนวนมาก บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับโรคร้ายหลายอย่าง ทั้งเส้นเลือดอุดตัน ภาวะกระดูกเปราะบางแตกหักง่าย ความจำที่ถดถอยลงอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ในกลุ่มผู้สูงวัยที่กำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน ฉันในฐานะหมอผู้ดูแลสุขภาพผู้ชาย ซึ่งรักษาคนไข้สูงอายุมามากกว่า สามสิบ ปี ได้เห็นกับตาว่า นมที่คนเชื่อว่าดีนี้เอง ได้ทำลายพลังชีวิตของผู้ป่วย ทำให้พวกเขาหมดแรง รู้สึกไม่ใกล้ชิดคู่ชีวิต และสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปทีละน้อย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเองกำลังทำร้ายร่างกาย ทุกครั้งที่รินนมใส่กาแฟ หรือเทนมลงบนซีเรียล ในตอนเช้าของทุกวัน ฉันอยากใช้โอกาสนี้เล่าให้คุณฟัง ถึงความจริงที่หมอส่วนใหญ่ไม่เคยพูด เพราะมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรง และอาจเปลี่ยนชีวิตหลังเกษียณของคุณได้ นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง นมที่คุณดื่มเป็นประจำ กับความรู้สึกการเคลื่อนไหว และประสิทธิภาพทั้งร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงเรื่องสมรรถภาพทางเพศด้วย เพราะนมทุกชนิดไม่ได้ดีเหมือนกันหมด บางประเภทอาจดูเหมือนไร้พิษภัย แต่จริงๆแล้วแอบดึงพลังชีวิตของคุณไปทีละนิด ทำให้หลอดเลือดแย่ลง เร่งให้ร่างกายเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ในขณะที่นมบางประเภท กลับมีคุณประโยชน์มากมาย เต็มไปด้วยสารอาหารที่ดี ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยควบคุมสมดุลฮอร์โมน และยังสนับสนุนให้ความจำคมชัด กระดูกแข็งแรง ระบบย่อยอาหารทำงานสงบขึ้น อีกสักครู่ฉันจะอธิบายทีละขั้น ว่ามีนมสี่ชนิดที่คุณควรเลี่ยงอย่างเด็ดขาด ถ้าอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และจะบอกทางเลือกอีกสี่ชนิด ที่อาจเปลี่ยนสุขภาพคุณจากข้างในได้จริง โดยเฉพาะตัวสุดท้าย ที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน และอาจทำให้คุณประหลาดใจ แต่ก่อนที่เราจะลงลึกไปในเนื้อหา ขอให้คุณกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วกดเปิดแจ้งเตือนให้เรียบร้อย เพราะช่องนี้ตั้งใจสร้างมา เพื่อให้คำปรึกษาสุขภาพ ที่เหมาะสมกับวัยของคุณโดยเฉพาะ หากคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันเล่า ลองพิมพ์เลขหนึ่งในคอมเมนต์ให้รู้ว่าคุณฟังอยู่ ถ้าไม่เห็นด้วย ก็พิมพ์เลขศูนย์แล้วบอกได้เลย ว่าคุณอยากให้ช่วยตอบโจทย์ หรือปรับเนื้อหาเรื่องสุขภาพด้านไหนอีก โอเคค่ะ ตอนนี้เราเริ่มกันที่หัวข้อแรก สิ่งที่คุณต้องตัดออกไปก่อน เพราะต่อให้คุณสร้างนิสัยสุขภาพดีแค่ไหน ถ้ายังดื่มนมที่อันตรายอยู่ทุกวัน มันจะลบความพยายามทั้งหมด นี่คือนมสี่ชนิดที่ผู้สูงวัย ไม่ควรแตะต้องอีกต่อไปหลังอายุ หกสิบ รวมถึงเหตุผลว่าทำไมมันถึงอันตราย ทั้งต่อหัวใจต่อสมอง ต่อกระดูก และแม้แต่ต่อชีวิตรักของคุณเอง นมโคเต็มมัน นมโคเต็มมันหรือที่เราเรียกว่านมสดเต็มมันเนย หลายคนโตมากับมัน ดื่มทุกเช้าตั้งแต่เป็นเด็ก เพราะเชื่อคำโฆษณาว่า นมเต็มมันช่วยสร้างกระดูกให้แข็งแรง ทำให้ร่างกายเติบโตเต็มที่ ฉันก็เคยเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน จนกระทั่งได้เรียนรู้เรื่องร่างกายของคนสูงวัย ว่ามันไม่เหมือนร่างกายเด็กอีกต่อไป เมื่ออายุเกิน หกสิบ ปี หลอดเลือดจะค่อยๆสูญเสียความยืดหยุ่น ถ้าดื่มนมเต็มมัน ซึ่งอัดแน่นไปด้วยไขมันอิ่มตัวสูงมาก เป็นประจำทุกวัน จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้หลอดเลือดแข็งตัว ความดันโลหิตสูงขึ้น และคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีหรือ แอล ดี แอล จะสูงเกินระดับปลอดภัย ทั้งหมดนี้เป็นสูตรสำเร็จของการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองตีบ และปัญหาระบบไหลเวียนเลือดแย่ลง เมื่อการไหลเวียนเลือดแย่ มันจะไม่กระทบแค่หัวใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลไปถึงสมอง และเรื่องสมรรถภาพทางเพศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ป่วยผู้ชายหลายคน มักบ่นว่าความแข็งแรงลดลง พลังตอนเช้าที่เคยมีหายไป รู้สึกตัวเองอ่อนเพลีย ไม่มีแรงเหมือนเดิม และคิดว่านั่นคือความแก่ธรรมชาติ แต่พอฉันได้ตรวจลึกๆ ก็มักพบว่าต้นเหตุซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กน้อย อย่างเช่นนมโคเต็มมันนี่เอง ที่ดื่มทุกวัน โดยไม่เคยตั้งคำถามเลย นมชนิดนี้ดูเป็นของธรรมดา แต่ความจริงมันเป็นตัวทำร้ายสุขภาพแบบเงียบๆ ข้าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องหักดิบแบบสุดโต่ง เพียงแค่ลองเปลี่ยนไปใช้นมที่ดีต่อหลอดเลือดมากกว่า เชื่อเถอะว่าการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อย ก็อาจให้ผลดีกว่ายาที่คุณกินประจำเสียอีก และร่างกายจะเริ่มฟื้นฟูได้ ภายในไม่กี่สัปดาห์ ถ้าได้รับทางเลือกที่ถูกต้อง นมข้นหวาน นมข้นหวานเป็นสิ่งที่หลายคนคุ้นเคยมาก โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่เคยดื่มกาแฟโบราณ หรือเคยกินขนมหวานแบบไทยๆ เพราะมันมีรสชาติหอมมันหวาน ให้ความรู้สึกเพลินปากและสบายใจ บางคนอาจนึกถึงช่วงเทศกาลสมัยเด็ก หรือบรรยากาศครัวของคุณย่า ที่มีแก้วกาแฟร้อนๆใส่นมข้นหวานอยู่ข้างโต๊ะ ฉันเข้าใจดีว่ามันคือความทรงจำอันอบอุ่น แต่ขอให้มองตามความจริงว่า นมข้นหวานไม่ใช่นมธรรมดา แต่มันคือนมที่ถูกทำให้เข้มข้น และเติมน้ำตาลเข้าไปมหาศาล จนเพียงไม่กี่ช้อนโต๊ะ ก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือด พุ่งสูงจนเกินขีดปลอดภัย และระดับน้ำตาลนี้จะคงอยู่ในร่างกายนานหลายชั่วโมง ถ้าคุณเติมนมข้นหวานในกาแฟทุกเช้า หรือราดขนมหวานเป็นประจำ ระดับน้ำตาลจะเด้งขึ้นลงตลอดทั้งวัน ซึ่งไม่ได้แค่ทำให้อ้วนหรือร่างกายพัง แต่มันยังทำลายสมอง ทำร้ายเส้นประสาทเล็กๆ และบั่นทอนระบบไหลเวียนเลือดแบบเรื้อรัง ส่งผลถึงสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย รวมถึงอารมณ์และความจำของผู้หญิงสูงวัย เพราะทุกครั้งที่ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทันที ทั้งการอักเสบเรื้อรัง ภาวะดื้อต่ออินซูลิน และความเสียหายจากสารอนุมูลอิสระ เส้นประสาทที่ฝ่ามือฝ่าเท้า หรือแม้แต่เส้นประสาทที่ควบคุมการแข็งตัว ก็จะอ่อนแอลงโดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว หลายคนเริ่มมีอาการชา ปวดปลายมือปลายเท้า รู้สึกอ่อนเพลีย หรือเบลอความจำไม่ดี พลังความมั่นใจในห้องนอนก็ค่อยๆหายไป โดยไม่รู้ว่าต้นเหตุคือ นมข้นหวานที่คิดว่าเป็นของหวานธรรมดา ฉันเคยดูแลคนไข้ท่านหนึ่ง อายุเจ็ดสิบกว่า ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉง แต่กลับรู้สึกเพลียมองเบลอ ไม่มีแรงจะลุกขึ้นทำกิจกรรมเหมือนเดิม จนพอมาตรวจลึกๆ เราพบว่าสาเหตุเกิดจาก เพียงนมข้นหวานไม่กี่ช้อน ที่เขาเติมในกาแฟทุกเช้า นิสัยเล็กๆนี้ทำลายพลังงานทั้งวัน แต่หลังจากที่เราปรับให้เลิกนมข้นหวาน แล้วเปลี่ยนไปใช้ของที่ดีต่อร่างกายมากกว่า เพียงไม่กี่สัปดาห์ เขากลับมารู้สึกสดใส คิดอะไรก็ไวขึ้น พลังทางเพศก็ดีขึ้น และมั่นใจในชีวิตมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่านมข้นหวาน คือเรื่องเล็กน้อยที่ไม่กระทบอะไร โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุเกิน หกสิบ ปี ภัยเงียบแบบนี้ต้องระวังให้ดี นมที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ บางคนอาจคิดว่าปลอดภัย ดูเหมือนนมพืชธรรมชาติ แต่จริงๆแล้วกลับซ่อนอันตราย ที่ค่อยๆทำร้ายไตกระดูก และหลอดเลือดแบบไม่รู้ตัว นมข้าว นมข้าวหรือไรซ์มิลค์เป็นเครื่องดื่มที่คนไทยเริ่มนิยมมากขึ้น เพราะเชื่อว่ามาจากพืช ฟังดูเบา ไม่มีไขมันสัตว์ และย่อยง่ายกว่า บางคนภูมิใจว่าตัวเองหันมาดื่มนมข้าว เลิกนมวัวได้สำเร็จ คิดว่านั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุด ฉันเห็นใจในความตั้งใจแบบนั้น แต่ต้องขออธิบายให้ฟังอย่างจริงใจว่า นมข้าวอาจเป็นทางเลือกที่เลวร้ายที่สุด โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ เพราะนมข้าวมีค่าดัชนีน้ำตาลสูงมาก หมายความว่าเมื่อคุณดื่มเข้าไป ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นทันที แล้วก็ตกลงฮวบอย่างรวดเร็ว ทำให้ร่างกายเหนื่อยง่าย พลังงานแกว่งทั้งวัน และทำร้ายหลอดเลือดเล็กๆ รวมถึงอวัยวะสำคัญอย่างหัวใจและสมอง นี่ยังไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่สุด เพราะมีการตรวจพบว่า นมข้าวบางยี่ห้อ มีสารหนูปนเปื้อนในระดับเล็กน้อย ซึ่งสารหนูสะสมในร่างกายได้ ถ้าดื่มต่อเนื่องนานหลายปี โดยเฉพาะในวัยที่ไตเริ่มทำงานช้าลง ร่างกายจะขับสารพิษออกได้ยาก สารหนูเหล่านี้จึงสะสมจนทำให้ กระดูกเปราะ ไตเสื่อม และอาจเกิดโรคหัวใจตามมา ที่น่ากลัวคือคุณอาจไม่รู้ตัวเลย จนวันหนึ่งเกิดอาการเรื้อรัง เช่นอ่อนแรงปวดเมื่อยไม่ทราบสาเหตุ หรือถูกตรวจพบโรคร้าย คนไข้ของฉันคนหนึ่ง เปลี่ยนนมข้าวออกจากชีวิต แล้วเลือกนมที่เหมาะกับวัยแทน เพียงไม่กี่สัปดาห์ เขารู้สึกว่าร่างกายมั่นคงขึ้น ระบบย่อยก็ดีขึ้น ไม่แน่นท้องไม่อืด และกลับมามีแรงทำสิ่งที่รักอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ฉันอยากบอกว่า การเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยในชีวิต อาจสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ นมพืชปรุงรส ผู้สูงวัยจำนวนมากรู้สึกภูมิใจ ที่สามารถเลิกดื่มนมวัวได้สำเร็จ แล้วหันมาดื่มนมพืชแทน เพราะคิดว่านมพืชย่อมปลอดภัยกว่า ฉันเองก็เห็นคนไข้หลายท่าน เดินเข้ามาพร้อมถุงนมอัลมอนด์ นมโอ๊ตนมถั่วเหลือง แล้วบอกว่ากำลังดูแลสุขภาพเต็มที่ แต่พอฉันขอดูฉลากใกล้ๆ กลับพบคำว่าวานิลลา หรือช็อกโกแลต รวมถึงคำว่าปรุงรสหวาน เกือบทุกกล่อง ซึ่งฉันต้องอธิบายอย่างใจเย็น ว่าแม้นมพืชจะมาจากพืชจริง แต่นมพืชที่ปรุงรสหวาน กลับแอบซ่อนอันตรายจำนวนมาก เพราะบริษัทผู้ผลิตมักจะเติมน้ำตาลในปริมาณสูง ใส่สารแต่งรส สารทำให้ข้น และสารกันเสียเพิ่มเข้าไป เพื่อให้รสชาติและเนื้อสัมผัสดี ดื่มแล้วถูกปาก แต่สิ่งที่แถมมาคืออันตรายที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ สารปรุงแต่งเหล่านี้ สามารถรบกวนการทำงานของฮอร์โมนในร่างกาย ทั้งฮอร์โมนอินซูลิน ฮอร์โมนเอสโตรเจน รวมไปถึงฮอร์โมนเพศชาย ถ้าฮอร์โมนเสียสมดุล ก็จะเกิดไขมันสะสมที่หน้าท้อง อารมณ์แกว่งง่าย พลังชีวิตลดลง และยังทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมเร็วขึ้น นอกจากนี้ สารทำให้ข้นอย่างคาราจีแนน ที่นิยมใส่ในนมพืชปรุงรส ยังถูกวิจัยเชื่อมโยงว่าทำให้ลำไส้ระคายเคือง อาจกระตุ้นการอักเสบ และรบกวนระบบภูมิคุ้มกัน ยิ่งถ้าดื่มนมพืชปรุงรสทุกวัน ระดับน้ำตาลที่ได้รับ อาจพอๆกับการดื่มน้ำอัดลมแก้วเล็กๆ ซึ่งสำหรับคนอายุเกิน หกสิบ ปี ถือว่าเสี่ยงอย่างมาก ต่อความจำเสื่อม ความดันโลหิตสูง และปัญหาข้ออักเสบเรื้อรัง ที่สำคัญคือคุณอาจไม่ทันสังเกต เพราะคิดว่านมพืชย่อมดีกว่านมวัว แต่จริงๆแล้ว หากไม่ได้อ่านฉลากให้ละเอียด ก็อาจเจอของแถมที่ทำร้ายสุขภาพได้เหมือนกัน ฉันเข้าใจดีว่าหลายคนพยายามเลือกสิ่งที่ดี แต่ขอให้ระวังนิดหนึ่ง เพราะนมพืชที่ปรุงรสหวาน ไม่ได้เป็นมิตรต่อร่างกายอย่างที่คิด ข่าวดีก็คือ นมบางชนิดยังคงเป็นตัวช่วยที่ทรงพลังสำหรับผู้สูงอายุที่อยากดูแลสุขภาพจริงๆ ไม่ว่าจะช่วยเพิ่มพลัง เสริมความจำ หรือทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น มีนมสี่ประเภทที่ฉันอยากให้คุณรู้จัก และเมื่อคุณรู้ข้อดีของมัน คุณอาจไม่อยากกลับไปดื่มแบบเดิมอีกเลย นมถั่วเหลืองหมัก ฉันขอยกตัวอย่างคนไข้ท่านหนึ่ง อายุเกือบเจ็ดสิบปี เป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพมาก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่กลับบ่นว่ารู้สึกพลังถดถอย สมองไม่ค่อยแล่น และเริ่มหลับยากมากขึ้น เขาลองเลิกนมวัว แต่ยังไม่รู้ว่าจะดื่มอะไรแทน ฉันจึงแนะนำให้ลองนมถั่วเหลืองหมัก ซึ่งแตกต่างจากนมถั่วเหลืองธรรมดามาก เพราะผ่านการหมักจน ช่วยย่อยง่ายกว่า ลดสารที่อาจก่อให้เกิดอาการท้องอืด และเพิ่มสารไอโซฟลาโวน ที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชาย รักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ดูแลหัวใจ และอาจช่วยชะลอการเสื่อมของต่อมลูกหมาก โปรตีนพืชที่ครบถ้วนในนมถั่วเหลืองหมัก ยังช่วยรักษากล้ามเนื้อ ให้ไม่ลีบลงเร็วเกินไป ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย เพราะมวลกล้ามเนื้อจะหายไปตามอายุ ถ้าไม่ดูแลให้ดี เสี่ยงต่อการล้มและเคลื่อนไหวติดขัดได้ง่าย หลังจากลองดื่มนมถั่วเหลืองหมักเพียงไม่กี่สัปดาห์ ผู้ป่วยคนนี้บอกกับฉันว่า รู้สึกมีพลังมากขึ้น คิดอะไรได้ไวกว่าเดิม อารมณ์ก็ดีขึ้น และสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลย ก็คือสมรรถภาพทางเพศกลับมาดีขึ้น ทั้งที่หายไปนานหลายปี ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ แต่คือการที่ร่างกาย ได้รับสารอาหารและเชื้อเพลิงที่เหมาะสม นมอัลมอนด์ไม่หวาน อีกหนึ่งทางเลือกที่ฉันอยากให้ผู้สูงวัยลองพิจารณา คือการดื่มนมอัลมอนด์แบบไม่หวาน เพราะสำหรับหลายคน การจะเลิกนมวัวหรือนมข้นหวาน อาจรู้สึกเหมือนต้องยอมเสียความสุขเล็กๆ เช่นการดื่มกาแฟใส่นมตอนเช้า หรือซีเรียลกับนมอุ่นๆ แต่นมอัลมอนด์ไม่หวาน สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมาก เพราะให้รสชาติที่นุ่มนวล และยังให้สัมผัสคล้ายกับนมวัว แต่มีจุดเด่นคือให้แคลอรี่ต่ำกว่า ไม่มีคอเลสเตอรอล และอุดมไปด้วยวิตามินอ ีในปริมาณสูง ซึ่งวิตามินอ ีถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ช่วยปกป้องสมอง หัวใจ และผิวพรรณของคุณ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะเสี่ยงต่อการอักเสบเรื้อรัง และความเสื่อมจากอนุมูลอิสระมากขึ้น การได้รับวิตามินอ ีอย่างเพียงพอ จึงมีบทบาทสำคัญในการชะลอความเสื่อม นอกจากนี้ สมองของคนสูงวัยจำนวนมาก จะเจอปัญหาหมอกในความคิด หรือที่เราเรียกว่า brain fog ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากการไหลเวียนเลือดไม่ดี และความเสียหายเล็กๆ จากอนุมูลอิสระ นมอัลมอนด์ไม่หวาน ช่วยเสริมสารอาหารที่จำเป็น ให้ร่างกายป้องกันความเสื่อมเหล่านี้ ฉันเคยมีคนไข้เป็นครูเกษียณวัยเจ็ดสิบกว่า เลิกดื่มนมวัวเพราะท้องอืด แต่ก็ยังหาของมาแทนไม่ลงตัว จนได้ลองนมอัลมอนด์ไม่หวาน หลังจากไม่กี่สัปดาห์ เขาสังเกตได้ว่าระบบย่อยดีขึ้น ไม่ปวดท้อง ไม่จุกเสียด และยังรู้สึกว่าความคิดปลอดโปร่ง มีสมาธิมากขึ้นทั้งวัน อารมณ์ก็นิ่งและมั่นคงกว่าเดิม เพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่กลับสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ อีกข้อดีของนมอัลมอนด์แบบไม่หวานคือ ย่อยง่าย ไม่กระตุ้นการอักเสบในลำไส้ และถ้าเลือกสูตรที่ไม่มีคาราจีแนนหรือสารปรุงแต่ง ก็ยิ่งปลอดภัยต่อระบบย่อยของผู้สูงอายุ ฉันอยากย้ำอีกครั้งว่า หลายคนคิดว่าปัญหาท้องอืดหรือท้องผูก เป็นเรื่องปกติของคนสูงวัย แต่จริงๆ แล้ว ถ้าเลือกอาหารและเครื่องดื่มให้ถูก คุณจะอยู่กับลำไส้ที่สงบ ไม่ปวดไม่บวมไม่อักเสบ และนมอัลมอนด์ไม่หวานก็เป็นผู้ช่วยที่ดีมาก ข่าวดียังไม่หมดเท่านี้ เพราะยังมีอีกหนึ่งทางเลือก ที่เหมาะกับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ เน้นเสริมกระดูกให้แข็งแรง ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น และรักษาระดับคอเลสเตอรอลให้สมดุล ถือว่าเป็นตัวช่วยที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมีประโยชน์มาก นมโอ๊ตเสริมแคลเซียม ผู้สูงอายุจำนวนมาก เข้าใจว่ากระดูกของตัวเองยังแข็งแรง จนกว่าจะล้มแล้วกระดูกหัก ทั้งที่จริงๆ แล้ว ความหนาแน่นของมวลกระดูก จะค่อยๆ ลดลงแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว และเมื่ออายุเกิน หกสิบ จะดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง บวกกับวิตามินดีที่ร่างกายสร้างจากแสงแดด ก็เริ่มลดประสิทธิภาพ ผลคือกระดูกบางลงแตกง่าย ฉันเคยดูแลคนไข้เป็นช่างก่อสร้างเกษียณวัย แปดสิบสอง เขาเริ่มรู้สึกว่าขาไม่มั่นคง ไม่กล้าเดินขึ้นบันได พอวัดความหนาแน่นกระดูก ก็พบว่าต่ำจนเสี่ยงหักได้ง่ายมาก ฉันจึงแนะนำให้เติมนมโอ๊ตเสริมแคลเซียม ในมื้อเช้า นมโอ๊ตไม่เพียงแค่หอมละมุน ย่อยง่าย แต่ยังมีใยอาหารแบบเบต้ากลูแคน ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล และถ้าเสริมแคลเซียมกับวิตามินดีเข้าไปด้วย ก็ยิ่งช่วยให้กระดูกและหัวใจทำงานดีขึ้น แบบไม่หนักท้อง หลังจากดื่มนมโอ๊ตเสริมแคลเซียมทุกวัน ผู้ป่วยคนนี้กลับมามั่นใจ เดินขึ้นลงบันไดได้คล่องกว่าเดิม และรู้สึกว่าตัวเองไม่กลัวหกล้ม เหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นนมโอ๊ตเสริมแคลเซียม ถือว่าเป็นผู้ช่วยสำคัญ ที่ทั้งอร่อย ทั้งบำรุงกระดูก และยังช่วยดูแลหัวใจของคุณไปพร้อมกัน นมแฟลก นมแฟลกหรือ Flax Milk อาจจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงในไทยมากนัก แต่สำหรับผู้สูงอายุ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทรงพลังมาก ฉันอยากให้คุณลองรู้จักเอาไว้ เพราะมันเต็มไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม จากพืช โดยเฉพาะกรดอเลอที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยดูแลสุขภาพหัวใจ และลดความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายจะมีการอักเสบเล็กๆเรื้อรัง ทั้งที่ข้อต่อหลอดเลือด และอวัยวะภายในแบบไม่รู้ตัว สิ่งนี้เองที่ทำให้หลายคน รู้สึกเหนื่อยง่าย ปวดตามข้อ หรือเกิดอารมณ์หงุดหงิดไม่ทราบสาเหตุ กรดไขมันโอเมก้า สาม ที่อยู่ในนมแฟลกจะช่วยลดการอักเสบเหล่านี้ ให้ร่างกายกลับมาสงบ และช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น เมื่อเลือดไหลเวียนดี ก็หมายถึงสมองได้รับออกซิเจนเต็มที่ ความคิดจะปลอดโปร่ง ความจำดีขึ้น และยังช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศ เพราะระบบหลอดเลือดที่ดี คือกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ ฉันเคยดูแลผู้ป่วยท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เคยทำงานเป็นนักดับเพลิงมาก่อน แข็งแรงทั้งชีวิต แต่หลังเกษียณกลับบ่นว่าตัวเองรู้สึกชา ขยับตัวฝืด และความทรงจำเริ่มหล่นหายไป ตรวจแล้วพบว่ามีภาวะอักเสบในหลอดเลือด ฉันจึงแนะนำให้ลองเติมนมแฟลกในชีวิตประจำวัน เพียงไม่กี่สัปดาห์ เขากลับมาบอกฉันว่า ตื่นเช้ามีแรง ข้อต่อขยับได้คล่อง ความคิดกลับมาไว และรู้สึกมั่นใจในร่างกายตัวเองอีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาแรง นมแฟลกยังเป็นทางเลือกที่ปราศจากนมวัว ปราศจากถั่ว และย่อยง่ายมาก จึงเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีปัญหาแพ้นม หรือระบบย่อยไม่ค่อยดี ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องสู้กับอาการอักเสบเรื้อรัง ไม่ว่าจะปวดขา ปวดเข่า หรือความเหนื่อยสะสม ฉันอยากให้ลองนมแฟลก แล้วดูว่าร่างกายตอบสนองยังไง หลายคนประหลาดใจ ว่าทำไมอาหารง่ายๆแบบนี้ ถึงช่วยพลิกสุขภาพได้จริง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ นมสี่ชนิดที่ควรเลี่ยงอย่างเด็ดขาด และนมสี่ชนิดที่ฉันอยากให้คุณลองเปิดใจ เพราะมันอาจเปลี่ยนคุณจากข้างใน และฟื้นฟูพลังชีวิตในวัยหลัง หกสิบ ที่คุณอาจคิดว่าหายไปแล้ว บทสรุป ถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณรู้มากกว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้ว นมโคเต็มมันนมข้นหวาน นมข้าวและนมพืชปรุงรส อาจดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่จริงๆแล้วค่อยๆทำร้ายหัวใจ สมองกระดูก และสมรรถภาพของคุณ ในขณะที่นมถั่วเหลืองหมัก นมอัลมอนด์ไม่หวาน นมโอ๊ตเสริมแคลเซียม และนมแฟลกไม่ใช่แค่การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ แต่มันคือการให้เกียรติร่างกาย และให้เกียรติชีวิตของคุณเอง ฉันเห็นผู้ป่วยมากมาย ที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพียงเพราะเลือกสิ่งเล็กๆที่ถูกต้อง วันนี้อยากชวนคุณลองเจ็ดวัน แล้วสังเกตดูว่า ร่างกายจะส่งสัญญาณดีๆ กลับมาอย่างไร คุณอาจจะประหลาดใจว่า ตัวเองยังรู้สึกแข็งแรง มีพลัง และมีชีวิตชีวาได้อีกมากกว่าที่คิด เพราะชีวิตหลังอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ยังมีเรื่องดีๆ รอให้ค้นหาอีกมาก ไม่ว่าคุณจะอยากมีแรงเดินเที่ยวกับลูกหลาน อยากมีสมาธิอ่านหนังสือเล่มโปรด หรือแค่ลุกจากเตียงได้อย่างมั่นใจในทุกเช้า สิ่งเล็กๆ อย่างนมที่คุณดื่ม ก็มีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิด อย่ามองข้าม เพราะมันค่อยๆ สร้างผลสะสมทุกวัน ทั้งดีและร้าย ถ้าคุณเลือกนมที่เป็นเพื่อนกับร่างกาย ให้สารอาหารที่ถูกต้อง ลดการอักเสบ ดูแลหลอดเลือดให้ดี คุณจะค้นพบว่าตัวเองยังสดใส ยังมีพลัง และยังสนุกกับชีวิตได้อีกยาวนาน ฉันอยากให้คุณลองเปิดใจ เปลี่ยนตัวเลือกเล็กๆในชีวิต แล้วรอดูสิ่งดีๆที่จะกลับมาตอบแทน เชื่อเถอะว่าร่างกายของเรา ไม่เคยโกหก ถ้าเราป้อนสิ่งที่ดีให้มัน มันจะฟื้นตัวตอบสนอง และพาเราไปใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ มากกว่าที่เคยคิดว่าทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะเราจะมีเนื้อหาสุขภาพดีๆ เหมาะกับคนวัยหกสิบมาแบ่งปันกันอีกเรื่อยๆ ถ้าคุณมีคำถาม หรืออยากแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้เลย ฉันจะอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วมาตอบให้เต็มที่ เพราะอยากให้พวกเรา มีสุขภาพดีที่สุด ในทุกวันของวัยหลังเกษียณ ท้ายที่สุดนี้ ฉันอยากย้ำกับทุกคนอีกครั้งว่า การดูแลตัวเองไม่เคยสายเกินไป แม้คุณจะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือมากกว่านั้น ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่กิน สิ่งที่ดื่ม หรือสิ่งที่คิด มันจะค่อยๆสะสมเป็นผลดีต่อร่างกาย และสร้างกำลังใจให้คุณ ก้าวไปต่อในทุกวัน สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่จำเป็นต้องใช้ยาแพงๆ หรืออาหารเสริมราคาแรงเสมอไป แต่เริ่มต้นได้จากสิ่งใกล้ตัว อย่างนมที่คุณเลือกดื่มในแต่ละเช้า จำไว้นะคะว่า นมบางชนิดอาจพรากความแข็งแรงไปแบบไม่รู้ตัว แต่นมบางชนิดก็พร้อมฟื้นฟูพลัง ให้ชีวิตคุณกลับมาสดใสเหมือนวัยหนุ่มสาว เพียงเลือกให้ถูก ฟังสัญญาณของร่างกายให้ดี แล้วคุณจะรู้เองว่ามันตอบแทน ด้วยความสุขและสุขภาพที่ดีกว่าที่เคยเป็น วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง แล้วกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆ ที่เหมาะกับวัยของพวกเรา และอย่าลืม แชร์ต่อให้เพื่อนหรือคนในครอบครัว เพราะแค่หนึ่งคนที่เปลี่ยนนิสัยได้ อาจช่วยเปลี่ยนสุขภาพทั้งบ้านให้ดีขึ้นได้เหมือนกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีหัวใจที่เบิกบาน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทุกวันนะคะ และก่อนจะจากกันในวันนี้ ฉันอยากฝากกำลังใจให้ทุกคนอีกครั้ง ว่าร่างกายของเราไม่เคยหยุดซ่อมแซมตัวเอง ตราบใดที่เรายังให้โอกาสมัน ไม่ว่าคุณจะเคยผิดพลาด เคยเลือกกินไม่ดี หรือเคยละเลยสุขภาพมานานแค่ไหน วันนี้ก็ยังทันที่จะเปลี่ยน แค่เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆอย่างนมในตู้เย็น ลองสังเกตดูให้ละเอียด อ่านฉลากก่อนซื้อทุกครั้ง เลือกสิ่งที่ให้สารอาหารดี ให้วิตามินให้ไฟเบอร์ และลดของปรุงแต่งที่ไม่จำเป็น แล้วร่างกายจะขอบคุณคุณในแบบที่สัมผัสได้ ทั้งพลังงานที่กลับมา ความคิดที่ชัดเจนขึ้น และหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคง ฉันอยากเห็นผู้สูงวัยทุกคน มีชีวิตหลังเกษียณที่มีคุณภาพ มีแรงใช้เวลากับคนที่รัก เดินเที่ยวได้ หัวเราะได้ และยังมีความหวังกับวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องกลัวโรคภัยแบบที่เคยกลัว เพราะเราเลือกได้ ที่จะเป็นเพื่อนกับร่างกายตัวเอง ด้วยการดูแลอย่างถูกวิธี หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีค่า ช่วยกดแชร์ออกไป เพื่อให้คนอื่นที่อาจยังไม่รู้ ได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย และอย่าลืมพิมพ์ความคิดเห็นไว้ใต้คลิป เพราะทุกคอมเมนต์คือแรงบันดาลใจให้ฉัน และทีมงาน สร้างเนื้อหาดีๆมาแบ่งปันกันต่อไป สุดท้ายนี้ ขอให้คุณและครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีหัวใจที่กล้าจะใช้ชีวิต ในทุกวันต่อจากนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ